ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Honor King วันนี้สาม trick ที่ offlane ต้องควรรู้มีอะไรบ้าง ไปดูกัน เทคนิคที่ หนึ่ง คือการเคลียร์ wave ก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงการยืนเลนแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเลนบนนะ ก็จะมี minion มานะครับทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยให้น้องๆทุกคนเนี่ยที่เล่นเลน Overlord lane นะครับด้านบนเนี่ยคือให้พยายามเดินมาให้เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่ารีบเดินมาให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากนั้นพอ wave มาเนี่ยให้เราทำการเคลียร์ตัวหลังก่อนนะครับ เคลียร์ตัวหลังก่อน ถ้าเราเคลียร์ตัวหลังก่อนได้ สอง ตัวก่อนนะครับ เราก็จะได้เลเวลนำอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราจะสามารถกดเขาได้นะครับ รวมถึงการที่เราจะเดินไปหาข้อมูลในป่านะครับ ถ้ากรณีถ้าเขาไม่สู้นะ อืม แล้วเราก็จะมีข้อมูลให้ทีมได้นะครับ เทคนิคที่สองนะครับก็คือ warp ในเกม Honor of King ครับ HOK เนี่ยมี teleport ลงไปที่ด้านล่างนะครับ ตรงมังกรสีเหลืองนะครับ หรือว่ามังกรสายฟ้าเนี่ยนะครับ แต่การ warp เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งครับก็คือการเดินเข้าไป warp ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนรูปแบบที่สองเนี่ยคือการที่ต้องตีดอกบัวตรงนี้นะครับ ซึ่งดอกบัวเนี่ยจะทำให้เราได้ตัวของ อี พี นิดนึงแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับแล้วถามว่าดอกบัวเนี่ยคือ มันดียังไง ดอกบัวเนี่ยสามารถ warp ที่ไหนก็ได้ครับ อย่างเช่น สมมุติถ้าเราเคลียร์ wave ก่อนแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้ศัตรูรู้ว่าเราจะ warp ตัวไหน เพราะว่าการ warp ในหลุมเนี่ยอาจจะโดน cancel ได้นะครับ บางทีเราตีดอกบัวแล้วเราจะมา warp ในนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มากันถึงเทคนิคสุดท้ายครับ นั่นก็คือการใช้ smite นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเราเคลียร์เลนได้เร็วกว่า แล้วเราออก smite มาด้วยเนี่ยนะครับ ของป่าใน HOK เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะเอามา smite ตัวนี้หรือว่าแย่งตัวนี้ในเลนบนเนี่ยค่อนข้างง่าย แถมบวกทางหน้าของ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ให้เงินค่อนข้างที่จะพอๆกับตัว minion เลยนะครับ รวมไปกระทั่งสมมติถ้าเราลาตัวนี้ไปแล้วแล้วเรากลับไปฟาร์มเลนใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะมา invade ตรงนี้ได้นะครับ แบบเร็วด้วยนะ เพราะการที่ไม่มี smite แล้วมาตี creep ป่าเนี่ยกับการที่เรา ไม่มีนะครับ คือต่างกันเลย damage แบบลิบลับนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของ offlane เนี่ยบางตัวรวยขึ้นเยอะเลยครับ ตัวที่ใช้ได้ก็อย่างเช่นเนี่ยนะครับ ตัวหมูนี้หรือว่าอาต้านะครับ แล้วก็มอทอสนะครับอาเธอร์นะ แล้วยังมีหลายตัวที่ใช้ได้อีกนะครับ ก็เอาไปลองใช้ดูกันนะฮะ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง KingSauce Legends ทุกช่องทางครับ